มานี่
หมอโจคะ หยุดเถอะค่ะ
ไม่มีใครมายุ่งกับเราได้หรอกหวาน มาเร็วเร็ว
เฮ้ย
มานี่เร็ว
หมอโจเฮ้ยไปแล้วค่ะ
ทำไงดีวะ คุณครับ ผมต้องทำความสะอาดนะครับเปิดประตูให้หน่อยครับ คุณ ไงดีวะ คุณครับ ปลอดภัยแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ เขาไม่ปล่อยฉันไว้ง่ายๆหรอก เขาโหดร้ายมากเลย
แล้วทำไมเรื่องนี้คุณไม่บอกใครเลยเหรอครับ
ตอนแรกอ่ะ เขาก็ทำมาเป็นจีบฉันเฉยๆ แต่พอฉันหันหลังเท่านั้นแหละ เขาก็
คุณครับ วัด เราแจ้งตำรวจดีกว่าไหม
ไม่นะ อย่าแจ้งตำรวจนะคะ ฉันไม่มีหลักฐานเอาผิดมันอะและอีกอย่างฉันก็คงโดนย้ายที่ทำงานและไม่มีใครรับฉันอีกแน่ๆเลย
ว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างนะครับคุณ ผมรู้แล้วครับว่าต้องโทรหาใคร ไม่ได้นะครับ
พี่โจ
อ้าวจ๋า
เป็นอะไรไหมคะเนี่ย
มาได้ไงคะเนี่ย
ก็ทางโรงพยาบาลสิคะโทรไปบอกว่า ไฟไหม้อ่ะหนูก็เลยเป็นห่วงพี่
ใครเป็นคนโทรบอกจ๋าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่า เป็นเสียงผู้ชายนะคะ
ไอ้เวรนั่นอีกแล้ว พี่ไม่เป็นไรจ้ะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะ งั้นจ๋ารีบไปพักผ่อนดีกว่า
ก็ได้ค่ะ แล้วนี่รอยอะไรอะคะ
อ๋อ รอยคนไข้นะจ๊ะ มันไม่มีอะไรหรอกจ๋าจ๋ารีบกลับบ้านไปก่อนนะพี่ต้องทำงานนะ
งั้นก็ได้ค่ะ
นี่เธอเดี๋ยวก่อน เห็นหมอหวานไหม
เออฉันไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นจริงเหรอ
ค่ะ
ทำไม เสียงมันดังอยู่ตรงนี้ ไอ้ชาติ แกบอกว่านะ ว่าหมอหวานอยู่ที่ไหนไม่งั้นนะฉันจะไล่แกออก
เอ่อทางนู้นค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ ฮะ อยู่นี่เองอยากเล่นซ่อนหากับพี่ก็ไม่บอกหรืออยากมีโมเมนต์บนเตียงคนไข้กันจ้า เจ๋เฮ้ย ทำไมเป็นแกวะ
อ้าว แล้วคุณหมอโจคิดว่าควรเป็นใครเหรอครับ
แกเล่นบ้าอะไรฮะ หมอหวานอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่เห็น
ฉันอยู่นี่ โรคจิต
นี่หมอหวาน เธอควรสำเนียกชีวิตตัวเองบ้างนะ ว่าเธอโชคดีแค่ไหนแล้ว ฉันทั้งอ่อนโยนและดีกับเธอมากแค่ไหนฮะ
ฉันไม่ใช่ของเล่นของแก วันนี้ฉันจะแฉแก ทุกคนเขาต้องได้เห็นว่าแกชั่วแค่ไหน
หมอ skill การทำงานต่ำอย่างแกเนี่ยนะ จะมีใครเชื่อพาโลงเหรอวะ
เอาไอ้เวรนี่
ถ้าทุกคนไม่เชื่อที่ฉันกับมิวพูดแล้วก็ ฉันจะทำให้ทุกคนเห็น
อะไรนะ
ฉันกำลังถ่ายทอดสดอยู่ ทีนี้ทุกคนก็เห็นหมดเลยว่าแกชั่วแค่ไหน
แกออกมานี่
พี่โจ
จ๋า
แหวนแต่งงานอยู่ไหน
จ๋าคือว่าพี่ขอโทษนะจ๋า
แหวนแต่งงานของเราอยู่ไหน
นี่จ้ะ จ๋าจ๋าเดี๋ยวก่อนสิจ๋า ฟังไว้ก่อนเถอะแก จ๋า
ไม่เป็นไรนะคุณเห็นไหมครับแค่คุณขอให้คนช่วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กลิ่นของความเป็นอิสระนี่มันเป็นแบบนี้นี่เอง ทีนี้ฉันก็จะได้ทำงานอย่างสบายใจสักที
สวัสดีครับนี่คือเรซูเม่ของผมครับ ผมจบหมอเลยนะครับ
ฉันคงรับคุณเข้าทำงานไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณไม่มีจรรยาบรรณของความเป็นหมอเลยสักนิด คงตะเวนหาสมัครงานอยู่สิท่า จำฉันได้ไหมคะ คนที่คุณเคยขู่เอาไว้
เอ่อ
คุณพลาดตั้งแต่ที่คิดจะทำแล้วล่ะค่ะ เชิญชดใช้กรรมต่อไปนะคะ
คุณคุณคุณเดี๋ยวก่อนสิครับคุณคุณคุณ